สมแป้ง
อะไร
ผสมแป้งแป้งทอดกรอบใช่ไหม
ใช่อะไรอยู่ข้างล่างเนี่ยเนี่ย
อ๋อ เออเอาอะไรถุงกระดาษเอาออก เออ เอา ไงใช่ คนให้เข้ากันเลยนะ นี่ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
Flower
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
flower
เออดอกไม้
flower
ไอ้แป้ง
flower
Yeah, she find a way to say it.
<laughs> เห็นเลย flower
Yeah, flower.
flower อะไร
flower
And she said flower.
ตัว L ตัว L เนี่ยต้องมีควบกล้ำด้วยนะตัว L นะ
flower
ใช่ตัว L L คือถ้าเราออกเสียง โอ้ย จะออก
อะไร
ผ่านกล้องดีไหมไงเราก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษไว้ย
เออ
เออไปสอนเขา ไม่เขาบอกงี้เขาบอกงี้ถ้าเราออกเสียงอักษรไอ้ตัวพยัญชนะมันชัดอ่ะ แล้วเราก็ออกเสียงชัด A ใช่ไหม A
A
B
B
B ใช่ไหม C
B B
ใช่ D อย่างเงี้ยถ้าออกเสียงมันถูกเนี่ยแล้วเวลาออกเสียงมันจะชัด แต่ภาษาอังกฤษมันจะมีไงมันจะมีท้ายเสียง
อะไรท้ายเสียง
เออมันจะมีเขาเรียกว่า accent ใช่ไหม แต่ภาษาไทยไม่มีใช่ไหมไม่มี เช่น เช่นทั่วภาษาไทยบอกว่า ลูกเงี้ยลูกเงี้ย
ลูก
ลูกลูกคำว่าลูกอะลูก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 สาวน่ะลูกอ่ะ
ลูก ลูก สาว
มันจะไม่มีเสียงกอไก่ข้างหลังมันจะไม่มีลูกอะลูกอะไม่มี
ลูก ลูกไม่มี
ไม่มี
ลูกสาว
ลูกเฉยๆมันก็ลูกใช่ไหมแต่ภาษาอังกฤษถ้าลูกมันจะต้องมีคำว่าลูกอะลูก
สาว ลูก
ใช่มันจะต้องมีไอ้ท้ายเสียงไง อืม ที่เช่นคำว่า forever ใช่ไหม forever
Forever อะไร forever
ถ้าฝรั่ง forever ฝรั่งเรียกว่าอะไรฝรั่งออกเสียงว่าไง
forever
forever ใช่ไหมคือมันจะมีท้ายเสียงท้ายเนี่ย
forever
for มันจะมีเสียง r ด้วยใช่ไหม for
for
แล้วก็ ever มันก็เลยกลายเป็น forever
for for forever
ใช่กลายเป็นอย่างนั้น
forever
เข้าใจไหม
อยากไปจีนอ่ะอยากไปเซี่ยงไฮ้อ่ะ
อ่า โอ้โหโอ้โห